สวัสดีครับผม สวัสดีไปยัง FC พี่ไม้ รถขุด ช่องพี่ไม้รถขุดมังกรทรัพย์เจริญนะครับผม วันนี้คลิปนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มาพูดคุยกัน ตามภาษาช่อง พี่ไม้รถขุดมังกรทรัพย์เจริญนะฮะ ปีนี้ก็ เป็นปีที่ดีอีกปีหนึ่งนะครับ ถือว่า งานก็ดีนะครับ การงานก็ดีการเงินก็ดีนะครับ ซึ่งเชื่อมั่นว่าจะเป็นพื้นฐานที่ดีสำหรับ ปี 2566 ที่กำลังจะถึงนี้นะครับ ก็คิดว่า หลังจากคืนนี้ไปนะครับ ก็คือเป็นวันที่ 1 มกราคม วันที่ 1 มกราคม ปี 2566 นะครับ ก็คิดว่าจะเป็นปีที่ดีของผมอีกปีหนึ่ง แล้วก็เป็นปีที่ ดีเป็นปีทองของใครหลายๆคนนะครับ ก็ขออวยพรอวยชัยให้ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ FC ที่ติดตามรับชม YouTube ช่องพี่ไม้รถขุดมังกรทรัพย์เจริญให้มีแต่ความสุขความเจริญ คิดเงินก็ขอให้ได้เงินนะครับ คิดทองก็ขอให้ได้ทองนะครับ สุขสมหวังทุกประการตลอดปีตลอดไปนะครับ ปีนี้ ว่าดีแล้วปีหน้า และปีหลังๆก็ขอให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ ก็ดีใจนะครับผมที่ มีผู้ชมถึง ไม่มากนะครับ ไม่มากเหมือนช่องอื่น แต่ก็ ยินดีนะครับ ยินดีที่มี เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ FC รับชม อาจจะไม่บ่อยเป็นบางครั้ง <laughs> ก็ดีใจนะครับ ก็ยินดีนะครับ ยินดีทุกอย่างไม่ว่าจะ ผลลัพธ์จะเป็นรูปแบบไหนนะครับ ก็ดีใจที่มีคนชมคลิปผมนะครับ ถึงจะเป็นคลิปที่มีความรู้บ้าง ก็เป็นความรู้ที่ผม รู้ ที่ผมสัมผัสเป็นประสบการณ์นะครับ อาจจะ ช่วย แก้ไขปัญหาให้เพื่อนๆ FC บางคนบางท่านหรือหลายๆคนหลายๆท่านได้นะครับเทคนิคการทำงานทำอาชีพรถขุด รถดำดินรถ ไถนานะครับหรือว่า ล่าสุดนะครับก็คือเป็น ช่วงของการอัดฟางนะครับก็เกี่ยวกับ เครื่องอัดฟางนะครับ เทคนิคหลายๆอย่างนะครับก็แบ่งปันกันนะครับแบ่งปันความรู้กันก็ มีอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ FC คอมเมนต์ได้ทุกอย่างนะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังเดินทางกลับบ้านนะฮะ ก็เลยถือโอกาสถ่ายคลิปนะครับเวลาตอนนี้ ดูนาฬิกาแล้วก็ ประมาณ 2 ทุ่มนะครับโดยประมาณ 2 ทุ่ม ก็ใกล้จะสิ้นปี 2565 แล้วนะครับ ก็ใจหายเหมือนกันนะเพราะว่า แต่ละปีผ่านไปไวมากนะครับ อายุคนเราก็ผ่านไปไวมากนะครับ จากเด็ก มาเป็นวัยรุ่นวัยรุ่นแล้วก็มาเป็นผู้ใหญ่นะครับ เป็นผู้ใหญ่แล้วก็วัยกลางคนแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นผู้เฒ่าแล้วครับ <laughs> ก็ใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังนะครับ ใช้ชีวิตด้วยการมีสตินะครับ ต้องมีสติทุกอย่างนะครับ อยู่บ้าน ไม่ได้ทำงานก็ต้องมีสตินะครับ ขับรถ ก็ต้องมีสติ แม้กระทั่งกินข้าวก็ต้องมีสตินะครับ มีสติต้องมีสติตลอดเวลานะครับ ก็อาจจะมี เผลอไปบ้างแต่ก็ขอให้ดึงสติกันไว้นะครับใช้ชีวิตด้วย การมีสตินะครับ ตอนนี้ ก็ดีใจนะครับที่มีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพิ่มขึ้น อาจจะไม่ทุกวันนะครับ แต่ก็ เดือนละ5 คน 10 คนก็ดีใจแล้วครับผม <laughs> ก็ปีนี้ยอดอัดฟางนะครับยอดอัดฟาง ที่อัดอยู่ทุ่งเมืองสุรินทร์ทุ่ง อำเภอกระสังนะครับ ทุ่งพระพลาชัยนะครับแล้วก็ ทุ่งสุดท้ายคือทุ่งอำเภอปราสาทนะครับ ยอดก็หมดเชือกประมาณ10กระสอบนะครับโดยประมาณ8กระสอบ8กระสอบ9กระสอบเนี่ยครับไม่ถึง10ครับไม่ถึง10จำผิดประมาณ 8-9 กระสอบเนี่ยครับ รู้สึกว่า8กระสอบครึ่งหรือเปล่า ผมก็จำไม่ได้นะ ต้องขออภัยในข้อมูลนะครับ แต่ว่า ยอดก็ประมาณนี้ครับ หักค่าใช้จ่าย หักค่าน้ำมันไป ก็เดี๋ยวต้องมาลองไล่ดูนะครับ ลองมาไล่ลองมาคิดดูนะครับ ปีใหม่แล้วก็ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับ อ่ะพูดคุยกันมาพอสมควร ก็ อวยพร ให้เพื่อนๆ FC ทุกคนทุกท่านเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขออนุญาต จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมพี่ไม้รถขุดมังกรทรัพย์เจริญ แล้วก็พี่ไม้ทุ่งฟางทอง ลาก่อนนะครับผม ก็ขออนุญาตโบกมือลาปี 2565 นะครับ แล้วก็ อีกไม่กี่ชั่วโมงก็ ขออนุญาต ต้อนรับปี 2566 นะครับ ขอให้มีแต่ความสุขความ เจริญทุกคนทุกท่านนะครับ ในปี 2566 แล้วก็ปีต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ